จากคำถามที่ว่ามีวิธีการอะไรที่จะทำให้เราช่วยชะลอการหลั่งได้บ้าง ข้อแรกเลยไปฝึกก่อนนะครับเขาจะเรียกว่า start stop technique คือให้เราไม่ว่าจะเป็นการช่วยตัวเองหรือมีเพศสัมพันธ์ พอเราเริ่มรู้สึกว่าจะหลั่งละให้เราหยุดหยุดจนกว่าอารมณ์จะคลาย แล้วก็เริ่มกิจกรรมใหม่อันนี้เรียกว่า start stop technique ค่อยๆ ฝึกจนเหมือนเรารู้ว่าควรจะหยุดเมื่อไหร่นะเพื่อยืดเวลาของกิจกรรมทางเพศเวลาในความสุขของเราได้ 2 ก็คือ squeeze technique เวลาที่เราจะหลั่งเขาจะแนะนำให้เอามือบีบที่บริเวณหัวของอวัยวะเพศ การบีบที่บริเวณหัวของอวัยวะเพศเนี่ยก็จะเป็นการช่วยทำให้เหมือนระงับความรู้สึกเพื่อให้เราชะลอการหลั่งนะ บางคนเขาก็จะใช้คู่กันนะ start stop technique with กับ squeeze technique ก็ใช้ร่วมกันได้ ต่อมาก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น เราสามารถควบคุมกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ดีขึ้น ที่เขาเรียกว่า Kegel exercise คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน การออกกำลังกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่ทำได้ง่ายที่สุดคือการขมิบ เราจะทำการขมิบขมิบก้น เราก็จะรู้สึกจริง ๆ แล้วในผู้ชายนะถ้าเกิดเราขมิบก้นนะเราจะรู้สึกถึงแกนอวัยวะของเราที่เหมือนกระดกนิดหน่อยจะรู้สึกถึงบริเวณนั้น เขาก็จะแนะนำว่าเราควรจะขมิบทั้งแบบช้าและแบบเร็ว ก็ขมิบแบบเร็ว ก็คือขมิบนับ 1 2 3แล้วก็ปล่อย อันนี้คือแบบเร็ว ส่วนแบบช้าเขาจะให้ขมิบค้างไว้แล้วนับ1ถึง10 ช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ปล่อย ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อคนละมัด พอกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่มีตึงขึ้น มีความแข็งแรงมากขึ้นนะ เราก็จะควบคุมได้ เวลาที่เราใกล้จะหลั่งเขาก็จะบอกให้เราขมิบเอาไว้ จะเป็นเหมือนการขันก๊อกน้ำเอาไว้ อั้นเอาไว้ ไม่ให้มันออกมา บางคนก็รู้สึกว่าโอ้การขมิบเนี่ยมันยากจังเลย พูดมันจะเหมือนง่าย แต่จริงๆ เวลาในการออกกำลังกายการขมิบมันต้องการความถี่และจำนวนครั้งที่เยอะมากขึ้น แล้วก็จะมีพวกตัวช่วยต่างๆ เป็นเก้าอี้ที่กระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็จะเป็นแค่ให้มานั่งก็จะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการกระตุ้น ก็จะเกิดการกล้ามเนื้อขมิบทำให้เราเนี่ยสามารถเหมือนกันขมิบได้เป็นหลักหมื่นสองหมื่นครั้งในการนั่งแค่session เดียวประมาณสัก 30 นาที ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเห็นผลในเรื่องของการออกกำลังกาย Kegel exercise ได้เร็วมากขึ้น จริงๆมันง่ายมากเลยครับ เราสามารถเหมือนมานั่งเก้าอี้เนี่ยแหละเหมือนมานั่งเฉยๆเลย จะไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรใดๆนะครับตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถผ่านกับเสื้อผ้าของเราได้ เราไม่จะมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดอะไรเราแค่มานั่งเล่นมือถืออ่านหนังสือดูซีรีส์อะไรระหว่างนั่งไป เหมือนถูกบังคับให้เกิดการขมิบประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็เสร็จแล้ว จริงๆเก้าอี้เนี่ยเป็นแค่ตัวช่วยนะ ถ้าเราสามารถขมิบจำนวนครั้งได้เยอะๆต่อวัน วันละ 200-300 ครั้งได้ เราอาจจะไม่ต้องนั่งเก้าอี้นี้ แต่โดยประสบการณ์ที่หมอเห็น พอบอกให้คนไข้ขมิบก็จะทำไม่ได้บ้างไม่ครบบ้างลืมบ้าง การนั่งเก้าอี้เนี่ยก็จะช่วยเหมือนกัน แต่ถามว่า นั่งแล้วจะเห็นผลในครั้งแรกเลยไหมไม่มีทางเป็นไปได้ มันก็เหมือนกับการออกกำลังกาย ต้องการปริมาณที่เหมาะสมในระยะที่เหมาะสม โดยทั่วไปเราจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยนั่งเก้าอี้ที่ช่วยในการขมิบเนี่ยอย่างน้อยในช่วงแรกนะครับที่กล้ามเนื้อยังไม่ค่อยแข็งแรง 2 ครั้งต่อสัปดาห์อย่างน้อยในห่วงแรก อาจจะประมาณสัก 1 เดือนแรก พอเราเริ่มมีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่แข็งแรงมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเป็นการ maintenance อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งก็ได้เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจำนวนครั้งเนี่ยขึ้นกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานในแต่ละคน